ว่าไงพี่
มึงจำไอ้คนที่จับตาได้ไหม เมื่อวานอ่ะ
อ๋อพี่ผมนั่งดู <laughs> สี่ชั่วโมงนะ
อ่าใช่ป่ะมันคือพวกนี้ใช่ไหมที่มันมีเอาไปลงคลิป TikTok ที่ไอเนลถูกต้องไหม
อืมยังถ้าเกิดเรื่องของเมื่อวานกับลีโอเอลก็น่าจะใช่มีมีอยู่เรื่องเดียว
อ่า จับตาดูสี่ชั่วโมงนะเว้ย
ใช่
มันไปทำอะไรบ้างอะมึงบอกมาดิ
เอ่อตอนแรกก็น่าจะเป็น จริงๆก็คือมีเรื่องแล้วก็น่าจะไปถึงโรงพักครับหมายถึงว่าไปถึงสอนอ
อ่า
แล้วก็พูดถึงเรื่อง เรื่อง แบบประมาณว่าเหมือนคุยกับลีโอเนลบอกว่าถ้าเกิด ถ้าเกิด breaking ก็แจ้ง breaking เลย
อือหือ
อ่าลีโอเนลก็แบบเหมือนเหมือนลงก็พูดกวนๆกลับอะเบรก breaking นี่เหมือนเบรกเบรกรถไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าสักพักหนึ่งก็มาพูดถึงเรื่อง เอ่อผมมีหลักฐาน แบบผมผมมีหลักฐานผมมีคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าในเมือง
อืม
อ่ะก็ก็ตาม story ไปไปจบที่
อือหือ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็เรียกผมละลงหัว
อืม อืม
อ่าพอเรียกผมลงหัวก็ เหมือนประมาณว่าจะแจ้งจะมี overlay แล้วก็บอกว่าจะไม่ยอมเล่น story
อืม
story นี้ไม่ยอมเล่นอะไรก็ต่างๆแต่มันผนวกกับช่วงนั้นคือ
อืม
หมอต้องไล่เคสออกหมอต้องให้เคสออกเพราะถือว่ามี
อืม
story อยู่หมอก็เลยเชิญออกก็โดนแทงไปพอโดนแทงปุ๊บก็มีคนหนึ่งอะ
อืม
ดิสออก
อือหือ
อ่าดิสออกดิสออกประเทศไป
อืม อืม
ทีนี้พอ กลับเข้ามาเหมือนประมาณว่ามีบุคคลที่สามโผล่มาก็ขับรถมาชุบ
อืม แต่ว่าไม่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 กดไมค์ไม่อะไรเวลาคุยกันก็คือไม่กดไมค์กันไม่กดไมค์กันอ่ากิฟของกันก็คือไม่กดไมค์กันถูกต้องไหมอ่าฮะ
อ่าขับรถไป ใช่ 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 ใช่ถูกต้องแบบไปตายอยู่ตรง เอ่อตรงแถวแถวเขามีคนหนึ่งขับรถไปตาย แถวเขาก็ขับบีบแตรหาบีบแตรหาแล้วก็จอดสักพักหนึ่งก็บีบแตรหาแล้วก็ไปเจอกันก็ชุบกันขึ้นมา
แล้วเจอกันได้ไงอ่ะ
เอ่อ อ่านั่นแหละแล้วก็
อ่า
ก่อนก่อนหน้านั้นพอเขา อ่ามันมีสองคนใช่ไหมชื่อ เอฟ บี ไอ อีสานกับอีกคนหนึ่งชื่อ
อ่าฮะ
ซี ไอ เอ อีสาน
อ่าฮะ
อ่าก็สองแล้วก็เหมือนประมาณว่าช่วงที่ผมดูก็คือเหมือน เขาชุบคนแรกขึ้นมาแล้วใช่ไหมที่ว่าบุคคลที่สามมาชุบคนแรกไป
เออ อ่าฮะ
ก็วนมาชุบอีกคนหนึ่งหน้าโรงพยาบาล
อ่าฮะ
แล้วก็ไปหลบอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็ reskin กัน
พวกนี้มันมีวอลมีอะไรปะ
ใช้บัตร ผู้เล่นใหม่ครับ
ผู้เล่นใหม่ไม่มีเฮียอะไรเลย
อ่าแล้วก็ใช้บัตร
อ่าแต่รู้แต่รู้ว่ามาอยู่โรงพยาบาล
ใช่แล้วก็รู้ว่าอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ใช้บัตร reskin แล้วก็เหมือนประมาณเนี้ยก็ผมก็เห็นวนเวียนอยู่หน้าสอนอไปจอด
อ่าฮะ ใช้บัตร reskin เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนตัวละครหนี story
ประมาณนั้นเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง แล้วก็ เหมือน เหมือนประมาณว่าก็เนี่ยวนเวียนอยู่ตรง
อ่า
อยู่ตรง
อ่า
อยู่ตรงแลนด์มาร์ค
คือตอนนั้นอะมึงมึงมึงอยู่แล้วใช่ไหมตอนนั้นคือจะแบนก็แบนได้ถูกต้องปะแต่ยังไม่ได้แบน
อ่ะใช่ประมาณนั้นครับ
อ่าดูก่อน
ใช่แล้วก็
อ่าฮะ
เหมือนประมาณว่าสุดท้ายแล้วตัดสินใจแบนเพราะว่าตอนที่เปลี่ยน skin อ่ะไปใช้ skin prop ที่มันถือถือเป็นปืนฉีดน้ำแล้วก็กดควักอาวุธทิ้งไว้ก็คือเจตนาเอา
เออ
prop อะบังอาวุธ
อ่า
อ่าประมาณนั้นแล้วก็สื่อสารนอกจริงๆก็คือมีการสื่อสารนอกใช้ prop บังอาวุธ
อ่า
แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือ ไปแทงใครสักคนนึงเนี่ยแหละก็เลยต้องตัดสินใจใช่เพราะว่าเหมือน
อ่าฮะ เฮ้ยมึงกูว่ามึงเอียงไว้เว้ยมึงเอียงแค่สื่อสารนอกทำไมถึงการต้องแบนเขาเลยอ่ะ ทำไมเขาแค่เปลี่ยน
อืม
skin เล่น story เองนะเว้ยทำไมมึงเอียงขนาดนั้นได้วะ กูมองว่าเอียงนะเนี่ย คือมันแค่สื่อสารนอกเว้ยแชร์จอปะ
โอ้ถ้าเกิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เออแค่บอกเพื่อนให้เพื่อนมาชุบตรงนี้คุยกัน ที เอส คุยดิสกันปกติทำไมมันถึงขั้นขนาดนี้วะเนี่ย
นั่นแหละแต่เมื่อวานก็คือ
แล้วแทงใครก็ไม่รู้ก็ก็อยากแทงอ่ะมันจะผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่มัน น่าจะแทงกับผมก็ไม่รู้ว่าแทงเพื่อนพวกเพื่อนลีโอเนลหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอผมเห็นเขาแทงแล้วเขาก็ตะโกนว่าแบบอะไร
เออ
มึงจำกูได้ป่ะอะไรเงี้ยหรือให้กูเปิดบัตรให้ดูป่ะอ่ะแล้วมีเรื่องหนึ่งคือเขาโชว์บัตรแล้วก็บอกว่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมโชว์บัตรให้ดูแล้วคุณดูรูปผมคุณก็สืบได้นี่คุณน่าจะสืบไม่ยากอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออประมาณ
แล้วบัตรเป็นรูปอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดูแถวนั้นนะ
อ่า
อืมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ตั้งแต่ก็เลยต้องตัดสินใจ แบนออกไป
อ๋อโหใช่กูมองว่ามันก็แอบเอียงอยู่เนี่ยเขาแค่เปลี่ยน skin เพื่อเปลี่ยนตัวละครหนีเฉยทำศัลยกรรมไงยันฮีไง คือมันมียันฮีไงโรงพยาบาลน่ะทำศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าตาไง แบบไม่พักฟื้นแล้วก็มาอีกทีนึงไงโอ้ยเฮียบูมึงก็เกินไป
โอเคไปอยู่สี่ชั่วโมงนะอยู่ตั้งแต่หกโมงเข้ามา
ไม่คือเมื่อวานเนี่ยผมมาอยู่ในเหตุการณ์นี้เว้ยแต่ผมมาไม่ได้ไปดูเพราะตอนนั้นน่ะผมคุยนั่งนั่งฟังน้องๆนี่แหละก่อนที่จะไปดูหนังนั่งฟังมันอะไรวะมันตามเฮี้ยอะไรกันวะสามสี่ชั่วโมงมันตามคุยแล้วแล้วที่ผมก็บอกว่ามึงได้อัดคลิปกันไหมกูบอกให้มึงอัดคลิปไปเลยมึงแล้วได้อัดกันป้าเมื่อวานอ่ะไม่ได้อัด
เออจริงๆแล้วถ้าเกิดตั้งแต่แรกแล้วมีของ ลีโอเนลก็ส่งหลักฐานมาเมื่อวานครับตั้งแต่ stream ไป
อ่ามันมันมีคลิปของรีเนลแล้วตอนเมื่อวานนี้กูบอกให้ไอแบร์หรือใครนะที่ในการอัดคลิปอ่ะ
ใช่ อ่าตอนนั้นน่าจะดูอีกเคสหนึ่งอยู่ด้วยครับไม่ชัวร์
อ๋อมันมีสองเคสอ่าอ่า
ใช่มีหลายเคสอยู่
เมื่อวานนี้ผมผมให้อัดไปแล้วให้น้องมันอัดไปแล้ว แต่ไม่รู้มันไปอัดเคสไหนนะเพราะว่านี้ไอ้บูมมันมานั่งดูไอ้พวกนี้ถูกต้องปะ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อเมื่อวานนี้น่าจะมีอีกเคสหนึ่งของไอ้แบร์หรือของใครเนี่ยไม่รู้อะผมบอกให้มันอัด อัดเอ็นมีเดียย้อนหลังสิบนาทีอะ เครียดหลุดจัดเลย
ประมาณนี้พี่ประมาณนี้ครับ
โอเค ผมบอกว่าเอียงว่ะแชทผมก็บอกเหมือนกันนะ ว่าเอียงอยู่ กับแค่เปลี่ยน skin หนี story เอง มันจะยุ่งยากอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย ทำไมถึงขั้นโทษที่ต้องแบนเลย ทำไมอะศัลยกรรมไม่ได้อะ แค่คุยนอกเองแชร์จอเอง <laughs> ไอ้เหี้ยหลุดจัดเลยสัส หลุดจริงเว้ย อย่าไปให้ค่าครับพวกนี้มันคือพวกนี้เจตนามันต้องการนี่นี่ ต้องการหาแสงหาคนดูทำตัวเกรียน เพื่อเอาคนดูทำอย่างงู้นเพื่อเอาคนดูเว้ยมัน ปกติอยู่แล้วมันไม่มีทางไงคนเรามันไม่มีทางเลือกมันต้องทำวิธีที่มันไม่ดี ทำอย่างนั้นอ่ะผมมองว่า มันไม่ได้อะไรนะเอาจริงๆในการทำคลิปแบบนั้นอ่ะคุณอาจจะดังอาจจะมีคนดูเพิ่มมาหน่อยนึงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ พอมึงไม่ได้ทำคลิปแนวนี้หรือว่ามึงแบบ นี่ไปก็ไม่มีคนดูอยู่ดีคนเขาก็มันมันคนเขามันไม่ได้จำอ่ะ มึงก็แค่เหมือนแบบ เป็นขยะ ชนิดหนึ่งอ่ะ ที่คนเข้ามามองผ่านๆอ่ะ แล้วก็ปล่อยผ่านอ่ะอะไรประมาณเนี้ย เล่นดีๆดีกว่าคนจำเยอะ มาปั่นเขาเล่นจะเล่นคอนเทนต์เลื้อนๆอ่ะควยมาเล่นแบบเลื้อนๆแบบพูดคุยปั่นๆกัน คือถ้ามึงเลื้อนอ่ะมึงก็เลื้อนไปให้สุดอ่ะเหมือนไอบอลอ่ะผมพูดจริงๆนะไอบอลนี้เลื้อนนะเว้ย ตอนที่มันมาเล่นแฟมอ่ะเล่นแฟมแรกๆอ่ะมันเลื้อนแต่มันไม่หนีเว้ยมึงถ้ามึงจะเลื้อนนะถ้ามึงจะเลื้อนในประเทศอ่ะมึงเลื้อนมึงเลื้อนให้เต็มที่เลยมึงเลื้อนให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ของของประเทศอ่ะ อันเนี้ยผมมองว่าคนแม่งจะจำยิ่งยิ่งกว่าอะไรอ่ะมึงเลื้อนแต่มึงกล้ามึงกล้าสู้ ถ้ามึงจะเลื้อนอ่ะมึงมึงทำคอนเทนต์ไปเลยก็ได้หลอกลวง ขายประกันปลอมขายอะไรอย่างเงี้ยทำได้เต็มที่เลยอะไรที่มันอยู่ในกฎประเทศอ่ะเอาจริงๆมันมันไม่ผิดเลยมึงจะเลื้อนมึงจะโดนลุมกระทืบมึงจะโดนใครลุมทั้งประเทศแต่ว่ามึงก็ไม่ได้หนีมึงก็ไม่ได้ผิดอ่ะคนเขาก็จะมองว่าเออไอ้เหี้ยมึงเลื้อนจริงเว้ยแต่มึงก็กล้าที่จะเล่น ใช่เลื้อนแล้วกล้าเล่นไม่ผิดกฎประเทศคือ ยังไงก็รุ่ง พี่ไม่เล่นกับพี่เบย์แล้วหรออ๋อพี่เบย์พี่เบย์ผมคือต้องบอกอย่างนี้ว่าผมอะ ถามว่าสนิทกับพี่เบย์ไหมก็ไม่ค่อยได้สนิทมากอะไรขนาดนั้นตอนนั้นพี่เบย์ชวนเราก็มีโอกาสที่จะได้เล่นกับไอดอลเนาะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ตอนนั้นผมเล่น อ่าโจรสลัดมั้งแล้วพี่เบย์ก็มาชวน ใช่ต้องให้พี่เบย์ชวนผมไม่ได้สนิทกับพี่เบย์มากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมก็เคยโทรไปถามแกหลายๆเรื่องอยู่นะก็มีเบอร์แกอยู่อ่ะ ก็โทรไปถามแกเป็นพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งแล้วกันพี่เบย์อ่ะ แกนิสัยดีมากนะ เวลาโทรถามเขาหรือว่าอะไรแบบเรื่องสำคัญสำคัญแกก็แบบ ไม่เคย แบบไม่ว่างนะโทรไปถามตลอด พี่เบย์น่ารักพี่เบย์อ่ะ พี่เบย์นิสัยดี แต่ผมก็ไม่ได้สนิทที่แบบว่าพี่พี่เบย์ผมขอเล่นเกมแต่ผมก็ไม่กล้าผมไม่เคยแบบ ผมไม่เคยไปเล่นเกมแบบ ไปขอเล่นเกมกับคนดังๆอ่ะนอกจากเว้นแต่พวกพี่ๆเขาชวนอะไรประมาณเนี้ยถึงถึงจะไปเล่นด้วยถ้าพี่ๆเขาชวนเราก็ถือว่าโอกาสเราได้เล่นกับไอดอลเนาะ ไอดอลสักครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้เครียดจริง
ใช่รอรอพี่เบย์ชวนแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีเกมอะไรที่ผมเล่นแบบแนวเดียวกับพี่เบย์อาจจะสกามอะถ้าได้
เรื่องเนี้ย ที่
ถ้าสกามอาจจะพี่เบย์อาจจะชวนก็ได้
ให้ฟังก่อนดิ เอ้ย
แต่ผมก็ไม่ได้เล่นแล้ว
เครียดจริงเรื่องเนี้ย
ถ้าบอสปุ้ยเรียกตัวเออถ้าพี่ปุ้ยเรียกตัวก็ได้ถ้าพี่ปุ้ยพี่เบย์เรียกตัวก็ไปได้หมดอะถ้าแกจะชวนเล่นเกมอะไรไปได้ พี่ปุ้ยก็น่ารักพี่ปุ้ย คือผมจะบอกนะ ไปเล่นเกมกับพวกพี่ๆเขาสองคนเนี่ยอย่างเก่งเลยไอ้เหี้ย ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะเก่งสัสๆเลยผมไม่เคยเล่นเกมเก่ง เก่งกับใครมาก่อนเลยนะ หรือว่าผมมันไม่เคยเล่นกับเล่นเกมกับพวกแบบพวกผู้ใหญ่แบบนี้ไงพวกพี่เบย์พวกพี่ปุ้ยไอ้เหี้ยอย่างเก่งเลยไอ้สัตว์ เก่งเหี้ยๆเลยสองคนนี้อยู่ด้วยกันอ่ะอย่างเก่งอ่ะ พี่เบย์กับพี่ปุ้ยอ่ะ คือผมเป็นคนเกรียนอ่ะเอาจริงๆผมว่าเป็นคนเกรียนนะเว้ยผมว่าเป็นคนกินเกรียนหน่อยๆอ่ะแต่พวกพี่เบย์พี่ปุ้ยเขาไม่ได้เกรียนขนาดนั้นอ่ะแล้วการที่จะไปเล่นตัวกับ <laughs> เอ้ยไม่ได้ไปเล่นเกมกับพวกพี่ๆเขาแม่งทำให้แบบ <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นของตัวเองไอ้สัส พี่เปาบอกเฮ้ยพี่เปาสนิทพี่เปาผมสนิทไงพี่เปาพี่เปาสนิทสนิทเลยแหละพี่เปาอ่ะคุยได้ทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเรื่องเหี้ยอะไรก็แล้วแต่พี่เปานี่สนิทมากเป็นพี่ชายที่โคตรดี ในชีวิตเลย พี่เปา พี่ตูน สองคนเนี้ยสุดยอด โอ้พี่ตูนนี่ก็สุดยอดเหมือนกันพี่ตูน ยอดพี่เลิฟ มีเรื่องเหี้ยอะไรในชีวิตบอกแกได้หมดอ่ะ พี่ตูนอ่ะ ก็ไอเรื่องวันนั้นอ่ะที่ อ่ามีคนด่าว่าตลาดล่างอ่ะพี่ตูนทักมาใครด่ามึงวะน้อง เอาเลยไหมตอบใจเย็นพี่ชาย พี่โดเหรอ โอ้คนนี้แม่ง ไม่อยากไม่อยากเอาเรื่องไปบอกคนนี้เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเอาจริงๆ พี่โนน่ะถ้าพูดถึงพี่โนน่ะ ไม่ค่อยอยากเอาเรื่องเหี้ยอะไรไปบอกแก คือคนเนี้ยแม่งเหมือนคือรถถังอะพี่โนอะผมแม่งพร้อมที่จะไป ไปหมดอะคนเนี้ย จะมึงจะไปไหนคือใครมีเรื่องกับมึงผมเลยไม่อยากบอกพี่โนไงสมมติมีเรื่องเหี้ยอะไรในชีวิตเนี่ย คือพี่โนแม่ง พร้อมหมดอะ ผมเลยไม่ค่อยอยากบอกที่อะไรกับพี่โนในชีวิตอะเอาจริงๆพี่โนแกแม่ง เอาสมมติเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ย มีคนมากระทืบผมเนี่ยใช่ป่ะเอาสมมตินะมีคนมากระทืบผมชีวิตจริงเลยนะ ถ้าพี่โนรู้ว่าแม่งแกไปละไอ้เหี้ย